ก็สวัสดีในช่วงเย็นนะฮะวันนี้มีอะไร ของเล่นมาให้ดูนะครับก็เป็นก้อนที่พอจะมีอยู่ในมือนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยทำให้ดูกันนะครับก็เป็น preamp เหมือนกัน เป็นซิม cab sim นะฮะแต่เป็นของ Mooer นะฮะน้องให้ยืมมา ตัวนี้ก็เป็น โคลนนิ่งนะของคนไทยนำเข้ามานี่แหละนะครับก็เป็นเสียง distortion เป็นอ่า Dino Red distortion อะไรนี่นะฮะ เสียงก็ใช้ได้นะฮะเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวให้ดูแต่สำหรับวันนี้เนี่ยจะมีสองตัวนี้นะครับ มาให้ดูกัน ตัวซ้ายเนี่ย เสียงดีมากๆนะ ไม่น่าเชื่อว่าในระดับ สองพัน กว่าบาทเนี่ยก็ตามชื่อนี้ เป็น Flamma เอฟ เอส ศูนย์หก นะครับก็มีเอฟเฟกต์ multi effect ของเขาก็รุ่น เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอฟ เอ็กซ์ สองร้อยเนี่ยก็เสียงดีนะฮะเสียงใช้ได้เลย เป็นเอฟเฟกต์ก็รุ่นใหม่ๆนี่แหละครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นจะเป็น cab sim จำลองซิมเสียง clean และ Channel Drive เนี่ยของมันเนี่ยเจ็ดหัวนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบ Fender นะครับเหมือนคล้ายๆ Blue Junior หรือ Deluxe เก้าสิบ หรืออะไรเงี้ยนะฮะ Hot Rod เสียงออกออกประมาณนี้ฮะ ไฟ ตัวเนี้ยสามารถที่จะกด save ได้นะครับทั้งสอง channel กดอีก channel หนึ่งเลือกฟังก์ชันให้มันทำงานพร้อมกันสองหัวเนี่ยกดตัวนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นเสียง drive ครับ ตัวนี้คือแอมเปล่าๆเลยนะก็ใช้ Yamaha เจ้าเดิมนะครับ เสียง clean ของเขา ตัวนี้ผมใช้ปิกอัพแบบเป็น humbucking นะฮะพอดึงเป็น single coil เสียงเขาก็จะ clean clear แต่ปิกอัพตัวนี้เวลาดึงปุ๊บมันก็เสียงมันจะ drop ลง ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ drop ลงเยอะเหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็น humbucking เพราะฉะนั้นเวลาจะปรับเล่นเอฟเฟกต์ humbucking กับซิงเกิลของผมตัวนี้ guitar ตัวนี้ที่ทำไว้นะ ก็จะมีความแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับให้ดูก่อน channel แรกเนี่ยเสียงแบบ Fender นะเสียงที่สองเนี่ยเป็นเสียงแตกนะ นี่ก็เป็นเลเวลตัวนี้ก็เป็นได้ก็อย่างอื่นก็ปรับเอาตามธรรมดานะครับให้มาดูของมันก่อนพอเรากดตัวนี้เลือกปุ๊บมันก็จะเปลี่ยน channel ตัวนี้ตัวที่สองเนี่ยน่าจะเป็น Vox นะฮะซาวจำลองแบบ Vox เอ ซี สามสิบ นะ เห็นไหม พอเสียงแตกเขา อ่า นี้ถ้าเรา พวกนี้ก็ทุ้มแหลมปรับมาตามชอบใจนะฮะ เร่งเลเวลขึ้นนิดนึง เสียงแตกมากขึ้น จำลอง sound แบบ Vox นะครับ นะครับ ก็ใช้ได้ทีเดียว อ่ะ ดู channel ต่อไป ตัวนี้น่าจะเป็น Two Lock นะฮะ sound แบบ Two Lock เสียง clean เขา เวลาผมใช้บันทึกเสียงเนี่ย หรือเล่นเนี่ย จะเสียงที่สามเนี่ย ไอ้ ไอ้จำลองตัวที่สามเนี่ยชอบนะฮะ เสียงแบบ Two Lock พอเสียงแตกเขาเนี่ยจะใช้ได้เดียว ทีนี้เรียงเลเวลมามันก็จะมีความแตกที่สูงขึ้นครับ อ่า ตัวที่สี่กับที่ห้าเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันคือเสียงอะไรนะครับ มันก็ตัวเล็กซะด้วยเนี่ย ตัวที่สี่เนี่ยเป็น Plexi นะ ตัวที่ห้าเนี่ย น่าจะเป็น อ่า อะไรนะ Blue Eyes นะครับ ของ Fishman นะครับ ตัวที่สี่มาเป็น Plexi อ่า เสียงก็จะแหลมแผดๆแบบ ให้ character ดีทีเดียวนะฮะ พอ drive ของเขา นะฮะ อ้าว ตัวต่อไปมาดู Fishman ครับ เสียง clean ในโซนภาคของเสียง clean เนี่ยเขาก็ทำออกมาได้มี อะไรฮะ มี character ของเสียงที่จำลอง cabinet มาเนี่ย ได้ดีระดับหนึ่งเนี่ย ก็ บางครั้งก็ยังแยกไม่ออกเหมือนกันว่ามันต่างกันตรงไหน แต่ถ้าไอ้ Plexi กับ ไอ้ Vox เนี่ย ก็ Fender สามตัวเนี่ย จะได้ยินชัดเลยว่า character เขาก็ออกมานะฮะ ได้ใกล้เคียงทีเดียว เสียงแตก นะครับ เอ้า ดูตัวต่อไป ตัวนี้เป็นจำลองของ Rectify นะครับ เป็น ของ Mesa Boogie นะฮะ เขาจำลองเสียงไว้ เสียง เสียง clean เขา เห็นไหม เสียง clean มันจะแยกไม่ค่อยออกนะ แต่ก็ให้เสียงที่ดีนะฮะ จำลองด้วยแอมป์เปล่าๆนะฮะ อ้าว ลองเสียงแตกเขาของ เมซ่า ค่อนข้างโหดทีเดียวนะฮะ ซาวออกมาเนี่ย จะแตกแบบ เขาเรียกอะไร กินดอกลำโพงอ่ะ มีความรู้สึกงั้นนะฮะ คนที่ฟังเสียงของเมซ่าเนี่ย คือการแตกเขามันจะแตกแบบกินดอกลำโพงนะฮะ ถ้า speaker ไม่ค่อยดีเนี่ย เสียงได้แบบเมซ่าเนี่ยกินดอกลำโพงนะ เสียงต่อที่เหมือน เสียงที่แบบ speaker มันจะมีปัญหาได้ ใกล้เคียงนะฮะ ผมว่าเขาทำ นะครับ อ้าว ตัวต่อไป ปรับมา clean ก่อน ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะฮะ ผมเคยลองเล่นนะฮะ แอมรุ่นนี้ เสียงเขาจะแข็งๆอย่างงี้ฮะ กระด้างกระด้าง อันนี้ character เสียง clean ออกมาใกล้เคียงทีเดียวนะฮะ แล้วรู้สึกว่าจะทำดี เสียง drive เนี่ย น่าจะเป็น high gain ที่สุดในบรรดาที่เขาจำลองไว้นะฮะ ผมว่าดีทีเดียวสำหรับเสียง drive นะฮะ ทำได้ดีนะฮะ ผมว่าดีทีเดียว เสียดายที่ผมเร่งแอมได้เท่านี้ฮะ มันจะเร่งมากไม่ได้ เอาละ ไอ้พวกนี้ก็คือ preamp การจำลองเสียงที่ มีอยู่เจ็ดแอมนะฮะ เจ็ดหัวว่างั้นเถอะ กลับไปที่ Fender ผมไล่ไปทีละตัวนะครับ เอ ซี สามศูนย์ Two Lock Plexi อันนี้ Fishman Blue Eyes อันนี้ Rectify Mesa น่าจะ Mark สี่ Mark ห้านะฮะ ตัวนี้ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ มาดูเสียงแตะ ตัวนี้ของ Fender Pickup ผมใช้ตัวบนนะฮะ เอ ซี สามศูนย์ Two Lock Plexi อ่า Blue Eyes Fishman ตัวนี้ Mesa ตัวนี้ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ พี วี เอาละทีนี้ ผม ปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ส่วนไอ้วิธีการทำงานวิธีการใช้งานตัวนั้นน่ะแต่เวลาท่านสนใจแล้วซื้อมามันก็เดี๋ยวก็ไม่ไม่ยากนะฮะมันจะมีการกด save กดบันทึกกดคู่เปลี่ยนเป็น cab sim อ่ะผมให้ดูอ่ะมันจะมีมันจะมี cab sim นะกดคู่นี้พร้อมกันเนี่ย พอพอไฟกระพริบเนี่ยมันจะเป็น cab sim เสีย sound มันจะเปลี่ยนไปนะฮะ นะ เห็นไหมพอเป็น cab sim ปุ๊บ เหมือนมันมีเป็น Big Stack ขึ้นมา เป็นเหมือน Super Stack ในพวก ของ Boss พวกตระกูล เอ็ม อี ตระกูลนี้มันจะมีปุ่มกดให้เป็น Super Stack ขึ้นมานะฮะ นะครับ ไม่ใช้เสียงมันก็จะ output ก็จะเบา แต่เวลาไปบันทึกเสียงใช้กับพวก input ที่ส่งเข้าไปในพวก host โปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยพอกดเป็น cab sim เนี่ยก็สามารถที่จะใช้เสียงจากตัวนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปจำลอง cab sim ในโปรแกรมพวก plugin อะไรก็ได้นะครับ นะครับ ทีนี้ ก็คงจะพอเท่านี้สำหรับเจ้าตัวนี้ เวลาต้องการจะกดปิดก็เปลี่ยนให้มันเป็น single channel ก่อน แล้วพอกดอีกปุ่มก็คือเหมือนแค่ปิดเปิดแค่เฉพาะ boost clean หรือถ้าต้องการจะ เป็น boost เอ่อเป็น drive นะครับ เลือกเป็น drive แล้วกดค้างไว้ ปุ๊บ พอไฟกระพริบปุ๊บ ทีนี้มันก็จะแค่เป็น ก้อนแตกธรรมดา นะครับ ใช้เป็นก้อนแตกธรรมดาก็ได้นะครับนะฮะ ปิดปุ๊บก็เป็นเสียง บายพาสเลย เอาล่ะ ทีนี้ มาดูเจ้าตัวเหลืองนี่ ตัวนี้เห็นเขาบอกว่าของจริงเนี่ยราคาเป็นแสนนะฮะ สองแสนเลยมั้ง เขาเรียกม้าทองนะ ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้อะไรเซนทัวร์เหรอ นะครับ ตัวนี้เป็นของ mosky นะครับ ราคาไม่กี่ร้อยหรอกนะครับ นะครับ ของ mosky แต่ให้เสียงที่โอเคทีเดียวนะครับ อ่ะ อันนี้จากแอม พอทุกอย่างอยู่ตรงกลางหมดนะฮะ ไอ้พวกอื่นผมไม่อธิบายแล้วแหละ ก็ คงเข้าใจกันละไม่ต้องอธิบายนะครับ เสียเวลานะ อ่ะ ใช้ใช้ปิกอัพคู่นะครับ เป็น เป็นสวิตช์กลาง เป็น overdrive อ่อนๆ จนถึง overdrive ที่มี high gain ทีเดียว นะ ใช้ได้ทีเดียวนะฮะ สมมติว่าเราต้องการแค่เป็น gain gain แบบอ่อนๆนะครับ นะครับ ผมชอบตัวนี้นะฮะ อ้าว ก็ที่มีอยู่ก็ มันยังมีอีก ยืมน้องเข้ามานะ เป็น metalcore และอีกตัวมันจะเป็น จำลอง อันถูกๆก็แหละของ อะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็โก้นะฮะตัวห้าร้อยกว่าบาทนะครับไอ้ตัวนั้นก็ให้เสียง overdrive แบบ overdrive แบบดานๆเลยแต่ว่าก็ไปใช้งานจริงก็โอเคนะครับแต่สำหรับเจ้าตัวเนี้ยเสียงเนื้อเสียงอะไรต่างๆเนี่ยมาดีทีเดียวนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะใครสนใจก็ไปว่ากันเดี๋ยววันหลังว่างๆแล้วเดี๋ยวจะทำตัวนี้มาให้ดูอีกนะครับไอ้สองตัวนี้ ก่อนที่จะไปคืนน้องเขานะครับแต่ตัวแดงสีแดงเนี่ยของผม นะครับ นะ ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้สำหรับการเอามารีวิวให้ดูที่ไม่อ้างอิง กับ อะไรหรือเชิงธุรกิจจากที่ไหนนะครับซึ่งผมก็ทำเพราะว่าอยากให้ ถ่ายทอดให้ให้คนได้รับรู้รับทราบกันว่า อุปกรณ์ชิ้นไหนอะไรยังไงเวลามาใช้งานหรือเอาไปปรับเล่นเนี่ยซาวประมาณไหนนะครับบางที ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าเนี่ยถ้าได้เห็นแนวคิดที่ต่างออกไปเนี่ยบางครั้ง ก็เป็นอะไรที่ช่วยเสริมให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจ สิ่งที่ไม่เคยรู้ ได้เพิ่มขึ้นนะครับขอบคุณมากขอบคุณที่ติดตามช่อง Channel YouTube ช่องนี้นะครับ